โอ้ ฟ้าคือฮ้องวะ สวัสดียามมื้อเช้าเด้อค่ะทุกคน พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆชาว YouTube ช่องจ๊อบไถดินอีกแล้วค่ะ วันนี้ใส่เครื่องปั่น ส่วนมากเขาเจ้าก็ดำแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าอันนี้เรามาเก็บพวกเขาเจ้าสามตะกร้า สามพวกไร่น้อยน้อยไร่โนนจั่งซี้แหมค่ะ ประปราย ซุมไร่ใหญ่ใหญ่เขาเจ้าก็แล้วหมดแล้วล่ะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นการสามตะกร้าค่ะ ใช่ล่ะ คันคำว่าตะกร้าบางคนก็ขนาดบ่เท่ากันเด้อค่ะ แต่ว่าส่วนมาก ส่วนมากมันสิไร่น้อยค่ะ อย่างเช่นไร่นี้เป็นต้น เขาเจ้าหลกเอากล้าออกหมดแล้วค่ะ เหลือแค่แกนั้นเขาเจ้าบ่เอาคือ โอ้ หญ้าแหม หญ้านำกันแท้หลายคักค่ะ มื้อวานนี้ฝนตกก็แรงเติบอยู่ค่ะ ทุกคนก็คิดว่าแบบคันแทก็คือสิขาดแล้วล่ะ <laughs> น้ำก็คือสิหงแรง หงหลาย แต่ว่าออกมาเบิ่งอีหลีมันก็บ่หลายค่ะ มันก็ประมาณนี้ เพราะว่ามันไปถิ้มช่วงโดนเนาะ มันถิ้มช่วงโดนโพด โอ้ ดันพร้อม น้ำขังทางนี้แสดงว่ามัน มันต่ำทางนี้คือค่ะ เพิ่นก็เลยดันให้ น้ำแต่มันแก่นล่ะค่ะ ดันออก ตอนเพิ่นมาไถให้เพิ่นก็ตั้งใจว่า สิให้เพิ่นหารถคันที่น้อยกว่านี้มา มาปั่นให้ค่ะ แต่ว่ามันก็ ก็ได้มาปั่นคือเก่าค่ะ <laughs> พี่น้องเจ้าของนำนั่นล่ะ ก็เลยได้มาปั่น ทางล่างก็กล้าเดะค่ะนะ ไร่ตะกร้าเพิ่น นี่ก็ข้าวหรือกล้าบุ เบิ่งบ่ออกเลยค่ะ ส้มบ่มีน้ำก็สิเป็นขี้ดินแบบนี้ล่ะค่ะ เจ้าของนาก็ว่าแม่นน้ำสิโหงเนาะค่ะ ฝนตกเมื่อวานนี้ ไร่นี้มีน้ำอยู่แก่เดียวค่ะ แก่นั้น ช่องจ๊อบไถดินก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามา ไผเบิ่งจนจบหนูก็ขอบคุณแบบขอบคุณมากมากเลย <laughs> ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งกัน อย่าลืมกดไลก์กดแชร์เด้อค่ะ เอ้ย กดคอมเมนต์ กด Subscribe อยากคอมเมนต์หยังก็คอมเมนต์ได้เด้อค่ะ อยากแนะนำหยัง อยากให้เฮ็ดคลิปแบบใด อยากเห็นคลิปแบบใดก็ลองคอมเมนต์มากันค่ะ ลองคอมเมนต์มาหาอ้ายคนขับเบิ่งได้เด้อค่ะ แล้วล่ะค่ะไร่นี้ พร้อมดำ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ